เหมือนแบบ ทุกคนเล่นหมดเลยอ่ะหลวงพ่อแล้วเราแข็งแกร่งไม่พอที่จะต้าน
ก็เราไม่เห็นต้องต้านเลยเรากำลังทำทาน
ค่ะ
แค่นั้นเอง แต่เขาเล่นแต่เขาไม่รับก็เราทำทานนะเขาไม่รับเขาก็ไม่ได้
อ๋อ
เราก็แจกไปเรื่อยๆคิดว่าเรากำลังทำทาน
ค่ะ
ได้แค่ไหนก็แค่นั้น ใจไม่หดหู่ ให้ใจรักษาใจไว้ให้มันรื่นเริงตลอด มีอะไรเพิ่มไหมเปล่า
เมื่อวานมันผุดความกลัวขึ้นมาตอนได้ยินเสียงตุ๊กแก
เพราะจิตมันไปข้างหน้าแล้ว จิตมันไปโมหะเฉยเลย ต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้
และอย่างเหมือนมาพิจารณาตอนกลางคืนน่ะค่ะหลวงพ่อว่าอย่างที่หลวงพ่อ เคยเทศน์ว่า พวกเนี้ยมันเป็นจิตที่เขาขังความ อะไรไว้ แล้วเขาก็เลยเกิดมาเป็นแบบนี้แล้วมันก็เลยเกิดแบบความเมตตากับเขาขึ้นมาค่ะ ตรงนี้มัน
ทำไมก็เอาเมตตาให้อภัยทาน ไปเลยดิ
อืม
มันลึกลงไปขั้นหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าเราออกมาเป็นเมตตาแล้วเรายังอยู่เป็นเมตตาถ้าอภัยทานมันไม่มีอะไรต่อกัน
อืม ก็เดินถึงแค่นี้แต่ความกลัวมันก็ลดลงไปเยอะเลยค่ะ
ก็ เนี่ยเพราะ ที่เขาไม่มีใครอยากมาเป็นเกิดมาเป็นสิ่งที่เป็นที่น่ารังเกียจของสังคมหรอก เนี่ย เมื่อเขาเป็นเนี่ยเกิดมาเป็นตุ๊กแกเนี่ย เขากำลังรับกรรม แค่โผล่หน้ามาคนก็โดดกันย่องแย้งย่องแย้งแล้ว หรือไม่ก็ตีโคมเลย <laughs> แล้วเขารับกรรมอ่ะ โจจงเป็นสุขเป็นสุขแล้วก็อภัยทานเขาออก
อืมให้ลึกลงไปเลย พร้อมกับคำอวยพรตรงนั้นเลยใช่ไหม
อวยพรแล้วก็จะดูใจเราให้ลึกลงไปอีก
อืม
อะไรที่มีต่อกันขออโหสิอย่างเงี้ย
อือฮึ
ให้อภัยทานออกไปเลย นนท์มีอะไรไหมเอ่ย
ไม่มีแล้วครับ
เนี่ยไม่มีอะไรก็ไม่ต้องเค้นเลย ได้สบายสบาย เพราะจิตอยู่ตรงเนี้ย ถ้าทำถูกแล้วเนี่ย คือเราจะคุยกันแค่ว่า มันจะอยู่ตรงเนี้ยมันต้องไม่มีทุกข์ แล้วถ้ามันมีเนี่ยแค่ความกังวลเราก็ยังไม่ยอมเลยต้องเอาออกให้หมด จะออกยังไงก็มาคุยกัน หรือแค่หงุดหงิด เนี่ยก็เรียกว่าทุกข์แล้ว ถ้าเราเอามาคุยกันแต่ไม่ต้องขุดเอาแค่ปัจจุบันอย่างนี้ ถ้าปัจจุบันนี้มันว่าง มันก็เข้าละอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัส ดูก่อนโมคคลาช จงมองโลกทั้งใบ ให้เป็นของสูญเปล่าว่างเปล่า ถอนอัตตานุทิฏฐิ ในการให้ความเห็นเป็นเขาเป็นเรา เป็นของเขาของเราเสีย มัจจุราชจะตามไม่ทัน ก็คือจากเมื่อวานเดิน พอถึงโมหะเราอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็เดินจิตไปเนี้ยโลกทั้งใบเป็นของว่างเปล่า ถ้าไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีของเราของเขา มันก็เป็นธาตุสี่เสมอกันหมดอะ แล้ว ไอ้นั่นคือตัวธาตุ อารมณ์ยังแปรปรวนไหม ก็เป็นแค่ ธาตุสี่แปลไปแปลมายังมีอารมณ์แปรปรวนไหมไม่มีนี่คือ ไม่มีอารมณ์เนี่ยมัจจุราชตามไม่ทันละ ก็คือพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ก็เข้าสู่อารูปภพตรงนี้ ประโยคเมื่อกี้เคยได้ยินไหม ดูก่อนโมคคลาชหมอมินเคยได้ยินไหม เนี่ยว่าครูบาอาจารย์สอนตรงนี้พระพุทธเจ้าก็สอนว่าตรงนี้มันจะเสียบอยู่ตรงไหนในจิตที่เดิน เสียบอยู่ตรงนี้ละ นะถ้าตกลงเราก็อยู่แค่ปัจจุบัน หรือที่เรายังมีอะไรทุกข์อีก ถ้าทุกข์แสดงว่า เราเข้าไม่ถูก เข้าไม่หมดมาคุยกัน ไม่ต้องไปเค้นมัน ถ้าเราอยู่สบายแล้วตอนนี้ด้วยคุณธรรมจริยธรรมที่เราฝึกมา ทุกอย่างมันจะพอดีหมดเลยทีนี้ อย่าติดจิตถ้าฉลับจากปัจจุบันไปเมื่อไหร่ มันจะไม่พอ มันจะขาดนู่นขาดนี่ทันที แต่ถ้าไม่อยู่แค่ปัจจุบันปัจจุบันตรงนี้ ปัจจัยสี่อะไรมันพร้อมหมดแล้ว เมื่อมันพร้อมหมดเนี่ย ทาง ร่างกายที่ทางธาตุสี่เนี่ย มันสมดุลแล้ว ส่วน ทางด้านอารมณ์ ขุดรากออกมาให้หมด เมื่อรากหมดแล้วเนี่ย มันก็ว่างหมดแล้ว ถ้าตรงโมหะเราอยู่กับปัจจุบันได้ โลกทั้งใบมันก็เป็นของว่างเปล่า หมดไหม เนี่ย
มี ความอยากเล็กน้อยที่มันออโต้มากๆเจ้าค่ะหลวงพ่อเช่น อยาก เช่นสมมุติของแล้วมันเบี้ยวอันนึงแล้วเราทนไม่ได้ต้องทำให้มันตรงอย่างเงี้ยเจ้าค่ะหลวงพ่อแต่ว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆนะคะ
นั่นคือ ตัวราคะละเอียด รากตัวที่สอง รากตัวแรกเมื่อวานคือ โทสะ ลาภตัวราคะ
ค่ะ
พระพุทธเจ้าสอนไง กามเอ่ยเรารู้เข้าเงื่อนของเจ้าแล้ว
ค่ะ
เจ้าเกิดจากกาม ดำริ คิดคำนึงถึง
อ๋อ
สมมติเราทำอะไรก็ตามออกมาแค่นี้แล้วก็แค่นี้ละ
ค่ะ
ตอนนี้ พอเราเสร็จตรงนี้แล้ว อันนั้นต้องแก้หน่อยเราก็ไปแก้
ค่ะ
แต่ต้องเสร็จก่อนนะให้เสร็จช่องนี้ซะก่อน แล้วค่อยไปแก้ แต่ไม่ใช่กำลังทำตรงนี้อุ้ยตรงนั้นไม่สวยต้องไปแก้ไอ้ตรงนี้ก็ไม่เสร็จไอ้ตรงนั้นก็ไม่สวย นี่คือดำริทำเรื่องหนึ่งดำริเรื่องสอง ตัณหามาทันทีเลย
ค่ะ
ถ้าทำเรื่องหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้ว มองไป อันนั้นไม่เรียบร้อยก็ไปแก้ให้เรียบร้อย ก็เป็นการทำเรื่องสองไม่ใช่ดำริ
ก็คือแก้ได้ใช่ไหมจ๊ะ
แก้ได้ แต่แก้ไปทั้งกิริยาทั้งหมดไม่ใช่ว่า คิดจะไปแก้ให้หงุดหงิดแต่มือยังอยู่กับเรื่องนี้อยู่ ไม่งั้นจะเป๋ไปทั้งกระบวนเลย ไอ้เรื่องที่กำลังทำเดี๋ยวก็จะเละไปด้วย แล้วมันก็แทรกไปนิดเดียวไอ้เรื่องที่ทำให้เราเป๋ ก็เราอย่าไปแก้ของดีนะ แต่มันเป็นดำริคิดคำนึงถึงเมื่อไหร่ ราคะมันมา มันไม่ได้พอดี
มันเลยปัจจุบันไป
เพราะปัจจุบันเราอยู่ที่เรื่องกอไก่
เจ้าค่ะ
เสร็จกอไก่ แล้วจะทำอะไรต่อเราค่อยว่าไป เราก็ต้องไปดูความเรียบร้อยแก้ไขก็ไปทำ
เจ้าค่ะ
แต่ไม่ใช่กำลังทำเรื่องอยู่กอไก่ แล้วก็ ของพอเสร็จกอไก่มันก็ออกไปเรื่อยๆอุ๊ยอันนั้นไม่เรียบร้อยมือกำลังทำอยู่ตรงกอไก่ไอ้นั่นเดี๋ยวต้องไปทำให้เรียบร้อยไอ้นี่ก็เลยเละ แล้วมันเป็นการหัดจิต ให้อยู่กับปัจจุบันกับสิ่งที่ทำ หมดไหม ไม่เป็นไรอยู่กันทั้งวัน มีอะไรหงุดหงิดมีอะไรขึ้นมาอีกก็ไปถาม โอ้รายละเอียดท่านมากนะ แม้กระทั่งพอ เมื่อวานเราเข้าใจแล้วพอปล่อยโมหะ คืออยู่กับปัจจุบัน จิตมันก็ว่างแล้วก็เอาแค่นี้ว่างแล้วเราก็ไปอยู่ที่อิ่มเอิบเบิกบาน ท่านยังเน้นเด็ก ดูก่อนโมคคลาช ต้องทำโลกทั้งใบให้เป็นของว่างเปล่าของศูนย์เปล่าด้วย ถอนอัตตานุทิฏฐิความเป็นเขา เป็นเราเป็นของเขาของเราเสีย มัจจุราชจะตามไม่ทัน คือเข้าสู่อนาคามี ต้องไม่ถอนอัตตาตัวตนเนี่ยอัตตาตัวตนมันก็ปล่อย ความเป็นเราเป็นเขา เป็นของเราของเขา โอ้ท่านไม่ให้ตกหล่นเลย
มันละเอียด เพิ่งมาต่อเมื่อคืนนี้ค่ะหลวงพ่อ
คือไอ้นี่มันอยู่ลึกๆที่เคยเรียนรู้มาแต่เมื่อคืนเนี่ยมันออกมาไอ้ตรงนี้ยังไม่ได้ทวน <laughs> หมดแล้ว หมอมีอะไรไหมจะเสริมไปพวก ไม่มี หมดแล้วเหลือแต่ธรรม <laughs> ก็อยู่แค่ปัจจุบัน อยู่เนี้ยคือมันจะกรองไปชั้นหนึ่ง คือ ระดับที่จิตที่ยังหยาบอยู่ มันไม่ได้ขึ้นมาผสม มันก็ทำให้การ เรียนการ ฝึกเนี่ยมันง่ายกว่า ไม่งั้นมันจะมีจอกแจกจอแจไอ้โดนมายุ่งไอ้นี่ มันก็เป็น ขั้นบันไดเป็นระบบเลยนะ พร้อมทั้งเรื่องราวที่อยู่ในเล่มนู้นเล่มนี้มันจะไปทางเดียวกันหมด อย่าง ภพภูมิ อะไรที่ว่าภพภูมิ32อะไรนะ
32ภพภูมิ
32ภพภูมิ มันก็จะมาเข้ากันตรงนี้
มันก็ไล่ลำดับอยู่ดี
มันก็ไล่ลำดับไปด้วยกัน ตรงกามภพเนี่ย ตอนที่อยู่เราไปอ่าน32ภพภูมิกามภพเราไม่รู้ว่าสภาวะจิตจริงๆมันยังไง เพราะสภาวะจิตจริงๆมันติดกองรูปอยู่ รูปหยาบคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ อย่างเงี้ยมันจะเข้าไปเลย พอปล่อยกองรูปนี้แล้วไปเข้าภพภูมิตัวไหน รูปประภพ คือภพเทวดาอินทร์พรหม แต่เทวดาอินทร์พรหมยังมีอารมณ์อยู่ วางอารมณ์ได้ ภพภูมิเนี่ยเป็นอรูปประภพ มันขึ้นไป มันจะรับกันหมดเป็นช่องช่อง
สุดยอด พระพุทธเจ้า ก็พอเหมือน เราข้ามขั้นอยากจะไปตรงนู้นตรงนี้ยังไงมันก็ต้องกลับมาเคลียร์อยู่ดี
ใช่
มันก็ถูกจับได้ว่าเนี่ย
เพราะมัน ไม่รู้จริงถ้ารู้จริงเนี่ยมันไปเหมือนมันจะไปรับกันหมด
ใช่ ใช่
ทุกเรื่องจะเดินตามภพภูมิก็ได้เดินตามไหนเนี่ยมันจะตอบเป็นอันเดียวกัน
ไปยังไงนะเจ้าคะอย่าง
ฮะ
เฮ้ย อะไรนะเจ้าค่ะแบบว่าอะไรเดินหมายถึงเดินคนละเส้น ก็ต่อกันได้อันนี้หนูฟังแบบไม่เข้าใจถูกไหม
เดินคนละเส้นแต่มัน
เอาเหมือนคนละกิ่งไม้แต่ลงแกนเดียวกันได้เนี่ย
คนละกิ่งไม้แต่เชฟมันแบบเดียวกัน
อ๋อ
เชฟมันไปแบบเดียวกัน ขึ้น คือสมมติได้เดินแบบนี้อยู่ตรงตำแหน่งนี้ ถ้าเดินตาม เดินจิตก็เดินอย่างเงี้ยก็อยู่ตำแหน่งเนี้ยอยู่ใน เส้นอะไร horizontal เดียวกัน
อืม
ไม่มีแล้วนกก็ลื่นเริง <laughs>